โอเคสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็กลับกันมาอีกแล้วเนาะสำหรับAnime Vanguards เช่นเคยนะครับผมก็ ถ้าใครได้ดู short ผมไปแล้วนะครับเมื่อตอนช่วงเที่ยงนะครับก็จะเห็นว่าผมเนี่ยได้ เจ้าซิดเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็สุ่ม trade reroll ให้ดูแล้วด้วยเรียบร้อยนะครับก็ หลังจากที่ผมไปนอนพักนะครับแล้วก็ตื่นมาก็เห็นคนเมนนะว่าโอเคให้รีวิวหน่อยเนาะก็ โอเคได้นะครับก็มารีวิวให้ทันทีเลยเนาะแล้วก็เดี๋ยวตัดคลิปแล้วลงให้เลยวันเดียวกันนะครับโอเค จอห์นสมิธนะครับผมเป็นร่าง EVO ของซิดเนาะที่เราจะได้จาก เจ้า raid ใหม่ตรงนู้นนะครับผม การเล่น raid ใหม่เนี่ยก็ถามว่ายากไหมมันมี mechanic ที่ มันจะมีให้หนีกรงเนาะหนีกรงของเจ้าจอห์นสมิธนะครับแล้วก็ สกัด atomic นะครับผม ถามว่ายากไหมผมว่า ไอหนีกรงเนี่ยยากกว่านะเพราะว่า <laughs> ต้องตีให้มันครึ่งหลอดให้ทันเนาะนะครับแล้วก็แต่แค่ไอ atomic อ่ะมันแค่หนีเสาอย่างเดียวนะครับ โอเคมารีวิวเลยดีกว่าเนาะ จอห์นสมิธนะครับผม อันนี้เป็น stat ให้ดูก่อนนะครับอันนี้เป็นโมนาดแบบว่า Z บวกล้วนนะครับผม ขอไม่เปิดเซนเนาะอันนี้เดี๋ยวขอให้อนุญาตกอดูกันเองนะได้แบบไปเร็วๆนะครับ โอเคเขามีท่าหลักเป็น บลัสนะครับผมแล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นอันโนน่าจะเป็นท่าเดียวกับซองจินมูแวนการ์ดเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่าเนาะ โอเคมาอยู่ในโหมด sandbox กันเรียบร้อยแล้วนะครับก็ มาเลย ค่าวางเจ้า จอห์นสมิธเนี่ยอยู่ที่ 2,500 นะครับ 2,500 เยนเนาะวางเลยครับ วางตรงนี้แล้วกัน ปึ๊บ วางแล้วโจมตีเลยนะครับผม เดี๋ยวผม จะเป็นแบบว่าให้ดู skill ก่อนแล้วกันนะครับเอฟเฟกต์แต่ละ skill แต่ละขั้นเนาะแล้วค่อยอ่าน passive ให้ฟังนะครับผม โอเคมาเดี๋ยว up เลยเนาะ แต่ละร่างของมันมี2ร่างนะมันจะมีร่างละ3 skill นะครับเป็น skill passive เนาะ นี่ก็ใช้ได้นะครับตีเป็นทรงกรวยเนาะไอ้เมื่อกี้ตีเป็นแบบเหมือนใบบัวนะครับตีจนแทบจะฟูแล้วนะครับ อันนี้เป็น Hidden Branch อันนี้น่าจะ เป็นท่าเดียวกับตอนที่ต่อยเดลต้าในเรื่องนะครับในตอนรถไฟเนาะ มาโอเคนะครับแล้วก็มี skill กดด้วยนะครับผม Assassination นะครับ cooldown 100 วิเนาะจะทำ damage 600% นะครับผมเพิ่มขึ้น 600% เนาะในการโจมตีขั้นถัดไปนะครับใส่ศัตรูนะครับที่มี HP มากที่สุดในระยะนั้นเนาะ น่าจะโจมตีใส่ตัวเดียวหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับลองกดดู ปุ๊บ4 ล้อ 40,000 40,000 10โอเคน่าจะเป็นเฉพาะตัวที่ HP มากที่สุดนะครับผม มาเดี๋ยวอ่าน passive ไปฟังเนาะDramatic Entry นะครับผม ตึ๊ด โอเคเจ้าตัวละครนี้นะครับจะมีการเก็บเกียรติเนาะเพื่อ swap นะครับอารมณ์เหมือน mechanic ของเจ้าตัวโกคูกับเวจิต้าเนาะที่มัน swap กันนะครับผม มันบอกว่าตัวละครที่ไม่โจมตีหนึ่งครั้งนะครับ จะเพิ่ม หลอด swap เนี่ย 12.5%นะครับผมก็คือต้องโจมตีทั้งหมด 8 ครั้งนั่นเองถึงจะสามารถ swap ได้นะครับผม โอเคแล้วบอกว่า on entry นะครับ damage all enemy in range นะครับก็คืออย่างที่เราเห็นเมื่อกี้นะตอนผมวางเนาะเมื่อเราวางแล้วนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับจะโจมตีศัตรูทั้งหมดในระยะ 80%ของ base damage ของตัวเองในตอนนั้นนะครับผมแล้วก็จะ buff damage ให้ตัวเองด้วย 40%นะครับเป็นเวลา 30 วินาทีนั่นเอง โอเค passive ที่ 2 นะครับผม Undercover Agent นะครับผม Generate Unknown Element นะครับ on attack if this unit โอเค มันบอกว่าจะเพิ่ม ธาตุนะครับผม unknown นะครับผมนั่นคือเจ้าธาตุนี้นะครับธาตุเดียวกับซงจินวูเวนกันเนาะอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันมีผลอะไรกับ damage หรือเปล่า แต่ว่ามันมีผลกับใน w o l i z e แน่นอนนะเพราะว่า w o l i z e มีการจำกัดธาตุเนาะในแต่ละด่านนะครับผม แล้วก็on attack this unit has already attack อ๋อ อันนี้มันบอกว่ายิ่งเจ้าตัวนี้นะครับผม โจมตีใส่ตัวซ้ำๆเท่าไหร่นะครับมันก็จะยิ่งโจมตีแรงขึ้นแรงขึ้น 5%ทุกครั้งนะครับ ในการโจมตีแต่ละครั้งเนาะสามารถ stack ได้ไม่มีจำกัดนะครับ stack ได้จนกว่า ฮิกกี้ตัวนี้จะตายไปเองนั่นเองนะครับผม โอเค I will come challenge นะครับ if the enemy has more healthy healthy เหรอ อ่านว่า health ใช่ไหมเออ then this unit โอเค มันบอกว่า ถ้า ศัตรูนะครับผมมีเลือดที่สูงกว่า damage ของจอห์นสมิธในปัจจุบันนะครับผม มันเจ้าจอห์นสมิธเนี่ยจะตีตัวนั้นเนี่ยแรงขึ้น 40% damage เลยนะครับ ก็ ถ้าใช้คู่กับUndercover นะครับ จะตีบอสได้ค่อนข้างโอเคเลยเนาะ เป็นตัวแบบ damage จ๋าๆเลย DPS เลยนะครับ โอเคเดี๋ยว จะไปรีวิวร่างเทพเงาให้ดูเนาะก็กด swap ตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่มันก็จะกลายเป็นเทพเงาเนาะ โอเค แต่ผมขออนุญาตขายทิ้งแล้วก็เก็บเกียร์ใหม่เนาะเพราะว่า ผมจะ รีวิว skill ด้วยนะครับรีวิว skill ร่างเทพเงาด้วยเนาะตอน swap นะครับ โอเค เดี๋ยวขอตัดไปอีกนิดนึงนะ ตอนที่ swap ได้แล้วเนาะ โอเค ตอนนี้ก็ swap ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวกดให้ดูเลยเนาะจะ auto ก็ได้นะครับ กดเขียวๆนี่เลย โอเค มาแล้วนะครับ โอ้ ตีเร็วมากเลยนะ 2.4 วิเนาะ โอเค เดี๋ยวเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวอัพ skill ให้ดูก่อนเนาะ แต่ละตัวจะมีสาม skill นะครับ แต่ละร่างเนาะ skill แรก skill ที่อัพที่2แล้วก็ skill สุดท้ายพร้อม skill กดนะครับ อันนี้ base damage ขอให้ดูเองเนาะ อันนี้ขอไม่อธิบายนะเจ้า stat ตรงนี้นะ เพราะว่าแต่ละคนมันไม่เท่ากันอยู่แล้วนะ บางคนใส่ familiar อะไรอย่างเงี้ยครับ เจ้าร่างนี้ผมรีวิวแบบว่าไม่มี familiar เนาะ ก็จะเป็นนิสัยโบนัสแล้วก็ Z บวกล้วนเลยนะครับ status เนาะ เป็นทั่วไปนะครับ โอเค ไปดู skill สุดท้ายเลยเนาะ โอเค skill สุดท้ายเป็น Full AOE นะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยว่ามันไล่ Atomic เลยนะครับ ทุกครั้งเลยเนาะ Cooldown อยู่ที่ 6.4 วินะครับ ก็ค่อนข้างโอเคนะครับ ไม่เร็วเกินแล้วก็ไม่ช้าเกินเนาะ ค่อนข้างเร็วนะสำหรับตัวที่เป็น Full AOE เลยนะครับผม โอเคมาอ่าน passive กันดีกว่า ขอหันหลังนะครับ เดี๋ยวมันเจ็บตานะครับ Dramatic Entry นะครับ Unit Gen ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอันนี้เหมือนกับจอห์นสมิธเลยนะครับ passive แรกเนาะแต่ว่า ตรง on entry นะครับ ตอน swap มันบอกว่าจะทำ damage เกี่ยวกับศัตรูทั้งหมดนะครับผมในระยะ 150%นะแทนที่จะเป็น 80%เนาะ อันนี้ต้องบอกก่อนมันเป็นบวกจาก damage ไอ base entry ของมันนะครับ คือ damage แรกตอนวางเนาะ แล้วก็จะ buff ระยะนะครับ แทนที่จะเป็น damage เนาะอันนี้จะ buff ระยะแทนนะครับร่างนี้นะ30%เป็นเวลา 30 วินาทีนะครับผม โอเค passive ที่ 2 กับ 3 เปลี่ยนไปนะครับ skill ที่ 2 เนาะ Lord of Shadows นะครับ Whenever the unit gen take down นะครับ on อันนี้มันบอกว่า เมื่อเจ้าเทพเงาเนี่ยฆ่าศัตรูไปมากเท่าไหร่นะครับผมมันก็จะบวก damage มากขึ้น บวก damage ระยะเนาะ โดยที่จะบวกศัตรู1ตัวฆ่าศัตรู1ตัวนะครับ จะได้ damage 0.5%นะครับผมแล้วก็ระยะ 0.25% stack ได้มากสุดนะครับที่ damage บวก 100%เลยเนาะแล้วก็ระยะ 50%เลยนะครับผม โอ้ damage ที่แทบจะอันนี้คือ 2 เท่าเลยมั้งเนี่ยนะครับผม แล้วก็จะมีวงเล็บบอกด้วยนะครับ this buff is lost on swap นะครับก็คือเมื่อเรากด swap ไปร่างจอห์นสมิธนะครับ buff นี้จะหายไปนั่นเองนะครับผม แล้วก็ passive สุดท้ายนะ passive ที่3เนาะ overpower นะครับ this unit is immune to debuff นะก็คือเป็นอมตะต่อ debuff เนาะอันนี้น่าจะเป็นแบบพวก ต้านทานพวกการโดนโจมตีลด damage มานะครับพวกบอสพวกด่านอะไรอย่างนี้เนาะ อันนี้ไม่รู้ว่าการ stun ด้วยหรือเปล่านะครับผม แล้วก็ increase damage dealt to the enemy ตึ๊ดๆอันนี้น่าจะบอกว่า จะเพิ่ม damage เหรอ เพิ่ม damage ใส่ตัวที่ เพิ่ม damage ใส่ตัวที่เลือดน้อยอะไรประมาณนั้นนะครับ เมื่อกิกกี้ตัวนั้นเนี่ยเลือดหายไปเท่าไหร่ก็โจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์ตามนั้นนะครับ อันนี้ไม่รู้แปลผิดหรือเปล่า แต่ว่า ถ้าจะประมาณนั้นเนาะเกี่ยวกับการโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ โอเค passive หมดทั้งสองร่างแล้วนะครับผมเดี๋ยว skill กดนะครับ skill กดของร่างเงาเทพเงานะครับ Orange Atomic นะครับผม cooldown 180 วินาทีนะครับผมก็คือ 3 นาทีเนาะ จะอะไรอ่ะ ตึ๊ดตึ๊ด นะ50% x the amount of swap this unit has done in damage range อันนี้น่าจะบอกว่า จะทำ damage 50%เหรอ คูณกับจำนวนที่เรากด swap ไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็จะทำ จะเป็นการกด nuke นะครับ ใส่ศัตรูทั้งหมดในระยะนะ โดยมี cooldown อยู่ที่ 3 นาทีนะครับผม ไม่แน่ใจนะครับ น่าจะแบบว่า swap ไปเรื่อยๆแล้วมันน่าจะมีเกจหรือเปล่าเนาะเกจอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เมื่อกดนะผมมันจะโจมตี ศัตรูทั้งหมดในระยะมันนะครับ เป็น global cooldown ด้วยนะครับผม โอเคก็ถือว่าคูณเนาะ50%คูณกับจำนวนที่เรากด swap นะครับผมก็คือจะ auto ไว้ก็ได้ค้างไว้นะครับ แล้วก็พอผ่านไปนานๆแล้วเนี่ยก็กดอันนี้เลยนะครับ มันจะยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ตามเวลาที่เรา swap เยอะเท่าไหร่เนาะ ยิ่งนานยิ่ง swap บ่อยยิ่ง swap เยอะเท่าไหร่ก็ไอเจ้า skill นี้ก็จะยิ่งแรงเท่านั้นนะครับ อะไรประมาณนั้นเนาะ เดี๋ยวกดให้ดูนะครับ ดูเอฟเฟกต์นะ โอเครอนี้หมดก่อนครับ ปึ๊บ ได้นะครับ โอ้ ระยะน่าจะกว้างขึ้นด้วยมั้งเนี่ยนะครับ เมื่อกี้เนาะ ถือว่าแรงเลยนะครับ โอเค อันนี้ก็น่าจะหมดแล้วแหละนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เสกมอนเลือดเยอะให้ดูนะ เพราะว่า damage ไปตีกันเอาเองนะครับผมแค่ <laughs> ดี passive กับ skill เฉยๆนะครับ โอเค ถ้าจะให้รีวิวอะไรเพิ่มก็บอกได้นะครับผมในใต้เมนเลยเนาะ มันก็อัปเดตใหม่มีอะไรมาบ้างก็น่าจะเป็นออเบซี่นะครับผม raid ใหม่แล้วก็ซิดเดลต้าอะไรประมาณนี้นะครับ อ๋อมีคารากุริด้วยเนาะในโวไล50ชั้นนะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่าผมจะไปว่างลงตอนไหนเหมือนกันเนาะแล้วแต่อารมณ์นะครับบอกเลยทำคลิปแล้วแต่อารมณ์นะ <laughs> โอเคสำหรับใครที่อยากให้ทำอะไรหรือมีคำถามอะไรก็เมนใต้คลิปเหมือนเดิมได้เลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม